เอ้า
ไปหมาเก่านั่นแหละมันบ่ได้เล่นหมายากได้ฮอดตีน
นี่เฮาหมากไม้นี่ล่ะ
แล้วแต่
สาม
บ่ได้อาดากไปก่อนไปทางนี้ก่อน
หมากอย่างเดียวครับ
แล้วแต่มาก็ได้
เปิดดากได้ป่ะ
เอ้ย
เขากินฟรี
พุดไว
เราไปนี่มันสิไปไสเราไปนี่ก่อนเอ้ามันสิไปไส
พี่ดี
อ้าวมีตัวอย่างอยู่ปะ
นี่
ไสเราไปนี่ตัวสิไปไส
ออกข้างแล้ว
ไปนี่ก่อน
โอ้ยมาเขาจะมาต่อแล้ว
เข้าต่อ
มากมาต่อ
ไปเราต่อลองเบิ่ง
มากมาต่อ
เออสิไปไส
เจ๊งเบิดแล้วให้เขาไล่รถเดี๋ยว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 เขามานี่นั่นก็เบิดแล้ว
แม่นปะ
มานี่ก็เบิดแล้วเนี่ย
เมื่อยังหมากเดียวอ่ะ
เอา
โมมีแล้ว
ไป
ยี่
จุดพี่
ไป
ไปคอด
แล้วแต่ไล่กินอีก
คนละโตไปเลย
ไรกินด้วยกัน
เออ
เรียบร้อย
สามสองเนาะไปเขาฮอดอีก
คือขาดลอย
ไปเขาเขาฮอดอีก
ขาดลอยแต่ว่า
อยากใส่กันยางหน้าเรือสามหมากมันกลับหาสองคำมุมนี่สอง
ขยับมาตาหนึ่งเนี่ยเอาฮอตมาขยับมาตาหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปได้อยู่ทาง
แล้วมันก็ขยับมาฟังนี่ไปเนี่ยเออ
เนี่ยเดี๋ยวเออ
ขาไปแก้ว
ก็ขามาได้แล้วมาสุดก็พอแล้วจบแล้ว มากัน
กินให้มันเดียว
เอออย่าเออมันจะกินอาจารย์อยู่เมืองด้วยกันนะเนาะ
อยากหาเลยเนาะ
เออเออมามาเดี๋ยวอาจารย์เฮ้ย
มามา
มามาเอาเอาอีกจานหนึงไงปลาเกมเขานี่มั้ย
ไปไงเยี่ยมอ่อนไหม อ่อนเนอะอุ้ย
ได้เลี้ยงกันว่าอาจารย์น่ะ
มันสิหักขาอยู่แล้วแผนมันมันสิแผนนะ
แม่นสิเบี้ยแล้ว
มันมีคนเดียวนะ
ก็เอา เอาเบี้ยย้อนทันทีละ
หึ
อ้าว
เอา
เข้ามาคนเดียวเหรอ
โอ้แล้วแต่
เนี่ยมันนี่ออกไปกินสามบ่มันเนี่ยมันนี่ก่อนบ่เนี่ยมันนี่ไหมเนี่ยมันเอาไปพุ่นเขาเนี่ยนี่
เออเอารถรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถใดคือเขาใดสามคือเขา
เดี๋ยว นี่สามต้องแย่ตรงนี้สามน่ะขั้นสามแต่ว่าต้องรุ่นว่ามันกินข้างใดกินสามฝั่งนี้หรือฝั่งนี้แค่นั้นแหละรุ่นเอา
กันนั่นละ
มึงใส่ความคิดบ่ได้นี่เรียนซำนี่
เออ
ใส่เนาะแล้วมึงยังใส่เนาะเอา
เอาเอา
เอาทางนี้ก็ได้ไม่ขาทำ
เอา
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 เอาทางนี้ก็ได้ไม่ขาทำกัน
ไปขอพัด
มาโลดมาตัวใดบ่มีแล้วตัวยางนั่น
โอ้โหเนาะ
มามามา
เขาก็กักตัว
มามามานั่น มา มาอีก มาอีก
เขาไปตรงกลางเลย
มาเข้ามา
เข้าไปนี่บ่ได้
เออเข้ามาไล่กินน่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มา กินแหละเนาะ
คนละตัวคือเปล่า
ใส่คนละตัวใส่
ตัวบ่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้คนละ
ไปตัวอย่าเขากินได้สองได้นี่สองได้นี่สองได้นี่
นั่น คนละสองเนี่ยบ้าเนี่ยเมื่อกี้ว่าเอาคนละตัวเมื่อกี้ดันตัวนี้ไปคนละตัวแล้ว
เห็นไหม มันโง่ มันโง่ มันเป็นอย่างนี้
อาจารย์เขาผ่านตรงไหนวะเขามีเหลี่ยมเนี่ยนะ
มันโง่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันโง่ มันโง่ กินกับเขาฮอต
เขาเบิ่งมาด้านเฉยอะ
กินกิน กิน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 เขาฮอต
มันแผลตัวไหนวะ
เกมเอาไหมเกมครับปล่อยให้มันไปดูคลิปเอา โอ้โง่อะดีว่ะสองคนแม่เนี่ยมึงจีตา
อ้าวเจอครับ
แบบนี้ต้องฝึกอีกโดนหนึ่ง
มาเจอกับอาจารย์อาจารย์ร่วมกับอาจารย์เสือ หลังสงกรารน่ะ
โอ้ผู้ใด
ลองกันเบิ่งกันน่ะไปฝึกมาเด้อ
ผู้ผู้ผู้ใดแพ้ยำเนอะแพ้ยำเนอะ
มีพริกเกลือบ่ล่ะ
ยำเห็นโจโจ้เลยว่ามีเกลือสดๆเลย
มีพริกเกลือบ่
บางนี้บ่โกงเฮาว่าซั่นน่ะ
โอ้ยมันฮ้อนอ่ะนี่
อ่า
ไป
ผู้ใดแพ้ยำเนอะ
โกงบ่โกงกินแล้ว
ผู้ใดแพ้ยำ
ไม่มีส่วนยางอาจารย์เสือกับอาจารย์ร่วม
เดินตามไปว่าล่ำอย่างเดียวสาม
สื่อเขาจะด้วยเนาะ
เอาเลยบ่สองนี่วะ
อ่ะ
เออ
บ่เอาดอก
คือเห็นหน้ากลุ่มจิ้มเนี่ยยิ้มยังวะ
ใจเย็นๆเออนั่นน่ะเขาเอาซ้ำมาทีนี้โอ้ย
เอาแหละบาดนี้
มันไปได้ส่ำนั้น
เออ
อืม
ต่อบ่ไปกักไปก่อนไป
คือแล้วอาจารย์คือแล้ว
มันจะอย่างไหนวะ
ไปทางไกล เออ
ให้มารวมกันนี่
ก็ ยินเป็นหยัง
ให้มารวมกันนี่
ร่วมหยัง
ไป
ก็ยังไปทางแคบอยู่เนาะเจ้าก่อนเนาะ
เออ
เอาฮอต
เอ้าเขา
เข้าก็เข้าบ่ได้
ให้กินไปเลยสปอร์ตไป
เอา
ไป
เออ
เอาขึ้นเยอะหน่อยจังวะ
เอา
เออยำ
เสมอเสยเนาะ
โอ้ย อย่าว่าเสมอเลยเว้ย
โอ้
ยำแม่ยำแม่ยำแม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดยำแม่
เอา บ่ได้ตก
ยำก่อนบ่ตกลงกันแล้วยำ
บ่ บ่ทันตกทำไมบ่
ยำยำเลย
เอา
ยำเลยบ่ได้บ่ได้เลย
แพ้ยำเลยเด้อมาเนี่ย
เออบ่ได้บ่ได้เออ
เอาเอาแท้เลยเด้อ แพ้ยำเด้อ้
โอ
เอานี่ไหม
รหัสใจล่ะ
เฮ้ยฮอนนี่ไล่กินอีกนี่นี่
ไม่เสียเด้อแพ้ยำไม่ว่ามีให้เลยเกิด้เด้อ
โอ
แล้วแต่เด้อ
อัดปากเลยเด้ออัดปากเลยเด้อไปหลวง
โอ้ย่านเว้ยไป
อ่าสามอีกแล้วสามแท้ว่ะตัวนั้นแลนออกเดี๋ยวค่อยว่า
ไป มา
ปึ๊บปึ๊บได้แค่สองสองเขาถือสามเขาเสียเปรียบเขาต้องไปนี่ก่อน
แก้ง่ายบ่หมากสามเหลี่ยม
กิน
เอาเอาเอาโอ้
ลองเบิ่งอาจารย์
บ่ได้แต่เขาฮอตบ่ที่
อืมเขาตั้งลำรอเลยดูดูจะออกมาแล้ว
ไปนี่ก่อน
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วเขาตั้งลำแล้วเขาตั้งลำแล้ว
อย่าอย่าออกติดตามอาจารย์อย่าออกติดตาม
ไปทางไหนแล้ว
ไป
เข้าฮอตตัวบาทนี่
เออ
ไป
โอ้ยยำ
มันก็กินโต๊ะไก่แถววะ
เอาเอา
เออ
เอากินสอง
มันอยู่ไสวะ
มาอย่างนี้
เขาฮอดเดียว
เอาไฟรถเขารถเข้าก่อนนะเฮา
เออน่ะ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 
คือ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 
เฮ็ดหยัง
เออน่ะ
เอาขามาพี่ก่อน
กังวัด
ย่านแต่บ่เข้าฮอตนี่
โอ้
กินฟรีบ่วะ เอาไปนี่ก่อน
เออ
เอาเข้าไหมอาจารย์
เอา
เอา
เอา เอาบาดดิจังบ่มึงจังบ่บาด
ไปตั้งให้เขาซ้ำเออเออ
สูสีบ่เดีย
จังบ่มึง
จังวะบาดเนี่ยเจ้าว่าจังวะ
มันจะไปใส่วะ
จังวะ
แลกซะแล้ว
เฮามานี่มันลงมานี่เฮาขาฮอตได้เด้เนาะ
จากแล้ว
มันสิมันสิเป็นคือคิดบ่หรอวะ มันสิมานี่
ยึดในแม่ยึดในแม่ ยึดในแม่
เฮามานี่ปุ๊บจับกินปุ๊บมันสิไปใส่
เอาฮอตออกมายึดแม่ฮอตออกมายึดแม่
จักเลย
มันแย่นี่บ่
ตัวอย่าโดน
เออ
เอาแดกคอมันเลยแล้ว
เออเป้านี้อย่าง
คิด ว้าย
เอาเขาก็กินเอาตัว
ว้าย
แม่นอยู่บ่
ให้เขาให้เขากินสองเฮากินฮอตเขาได้เขาฮอตเรียบ
เจ้าจะย่างใส่
เรื่องมาเที่ยแล้วย่านกินยุ่มแล้ว
อ่า
มึงหน้าตา
เกาถูดีว่ะ
กะหอหนู
เกาถูอ่ะ
มาเรียกรถเดีย
ไปสองเลย
โอ้
ฮะ
เอารถท่าน
เออ
เกาถู
เอาแม่เจ้าอ่ะ
เออ
ไอ้เอา
ก็ดันหน้าว่ะมึงดิแล้วว่า
บ่
ฮะ
จักที่ไปไหนนั่นก็ได้
เออจ้ากี่ยัง
มันสิไปใส่นะ
อ่าแท้ครับเอา
เอา
แท้
เอาเย็นโอ้ย
เออ มีหลายมีหลายมายุ่มอ่ะ
กินแบบเลยเนาะ กินแบบเลยเนาะ